เอาเหรอเอาก็ไปใกล้ๆไป
อืม
หล่อมากเลย
ไป
ขอเข้าประเด็นหน่อยเนาะ
ขออนุญาตใส่แว่นนะครับพี่ๆ
เอาได
ได้เลยทำไม้ฮะไว้ตา
หล่อ
คิดถึงคิดถึง
ช้ำ
หล่อมากหล่อมากหล่อมาก
พี่ๆเหมือนกันนะไม่ได้เจอกันนานอันนี้พูดจริงมีประเด็นอะไรด้วยเหรอ
เออ
ไปทำอะไรมาหล่อ
มี
มีมีประเด็นแบบ
ขึ้น
ทำไมอ่ะต้อง
โหแบบไอ้นี่มากใช่เตรียมตัวเตรียมใจไว้เลย
เออ เข้าเลยได้ไหม
ไม่น่าจะมีอ่ะเริ่ม
เริ่มแล้วเนี่ย
เอาดิ
เออ
เออแดดร้อน
เอามันก็ไม่พร้อมไม่พร้อม
<laughs> เออทำอะไรมาคะเกาหลีไปเกมมันหลุดหลุดออกมา
อ๋อ
เออ
ก็ไปทำหน้า
เฮ้ยจริงเหรอ
อ้าว พูดจริงปะเนี่ย
จริง
ทำอะไรบ้างแบบ
ก็คือไปทำหน้าในที่นี้ก็คือไปแบบไปเขาบอกว่าที่เกาหลีทำผิวดี
อ่า
อ่า
ก็แบบมีไปเลเซอร์มีไปทำอะไรอะฉีดอะไรเข้าไปอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้ฉีดพวกแบบฟิลเลอร์สารต่างๆนะที่เป็นวิพิธีไม่ใช่ไม่ใช่พิธีกรรม
อ่าอ่า เออ ไม่ใช่ศัลยกรรม
ที่เป็นวิธีการวิธีการของคุณหมอเขา
เออ เออ
รวมๆอะไรก็ได้ครับหมอให้แบบหน้าใสๆไปยาวๆแล้วถ้ามีโอกาสจะกลับมาอีกอะไรอย่างนี้แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้มีผ่าไม่ได้มีอะไร
เออ เป็น feel หัต
จัดไปเยอะไหมพี่พี่เกด
เป็น feel หัตถการเหรอ feel หัตถการเออ
ใช่เป็นเออใช่ใช่ประมาณ
ไปใช้ไปเยอะไหมแบบเทคโนโลยีต่างๆที่เกาหลี
ก็เยอะอยู่นะก็
เออ
ก็หมายถึงว่าแบบหลาย
หลายโปรแกรม
หลายโปรแกรมอยู่คือคุณหมอก็จัดให้เราเลยอ่าเราก็แบบเอาเลยครับหมอ
อืม แต่เห็นผลนะพี่เกด
จำได้ไหม
เฮ้ย
จริงหน้ามันแบบเด็กลงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวบุ๊กเลยว่ากลางปีไปอีก
เดี๋ยวลงกี่ขวบกี่ขวบตอนเนี้ยดูแล้วอ่ะ
เอาทองตอนเนี้ยไม่เอาเงินเอาทอง
<laughs> ตอนนี้ทองแพง
พอพอ
ก็ก็ก็เรียกว่าเรียกว่ามีช่วงเวลาทำคือคุณเต้ยพงษ์ชวนไป
อ๋อ
อ๋อแต่พงศกร
คุณเต้ยพงษ์บอกว่าพี่ไปไหมหลังปีใหม่อะไรเงี้ยผมว่าโอเคสามวัน
อืม
ไปแล้วก็ไปได้ไปไปดูแลรักษาหน้าแล้วก็ได้ไปถ่ายรูปวิ่งที่นู่นแล้วแป๊บเดียวก็กลับเลย
อ่
อ่าประมาณนั้น
อ๋อ ไม่
อันนี้
ใช่
ได้เจอใครเลยอะฮะ
คือครั้งแรกที่ทำที่ทำหล่อ
ไม่
ไม่เจอครับ
เลยไหม
ไม่เจอใครเลยเจอไปกันสองคน
ถ้าเจอใครก็ดีสิไม่มี
เอ้ย
ไม่มีไม่มี
อยากเจอใครอ่ะ
ไม่มีใครให้เจอเลยอ่ะ
เออ
อ๋อ
เออไปกันแค่นั้น
อันนี้เป็นครั้งแรกหรือเปล่า
อันนี้คือครั้งแรกที่ทำหล่อเลยไหมคะ
ไม่ครับไปสองสามครั้งละ
แบบจัดเต็ม อ๋อสองครั้งแล้ว
เคยเคยไปถ่ายรายการตั้งแต่คนดีที่ไหนแล้วอะไรอย่างนี้
อ๋อ
ใช่ประมาณนั้น
ซึ่งตอนนี้คือเราเราพอใจเลยไหมทำแล้วแบบเออเป็นอย่างที่เรา
คือเอาจริงๆอะส่วนตัวเป้าหมายผมอะคือผมมาดูแลตัวเองอยู่แล้วด้วยแบบ
วาดหวังไว้
อืม
เล่นกีฬาแล้วก็ที่บ้านเราก็ดีคือผมก็รักษาอยู่แต่เพียงแค่ว่ามีโอกาสได้ไปเที่ยวด้วยสักแป๊บหนึ่งแล้วก็
อืมอืม
ไปทำหน้าด้วยในจังหวะเวลาที่เหมาะสมผมก็รู้สึกว่ามันก็ดีได้ได้กลับไปลองอะไรใหม่ๆก็เลยคิดว่าปีหนึ่งสักหนึ่งถึงสองก็พอแล้ว
อืม อืมอืม
อ๋อ
เพราะที่บ้านเราก็มีหมอเก่งๆที่คอยดูแลเราอยู่ส่วนไอ้หน้าเรียวหน้าอะไรพวกเนี้ยอาจจะเป็นเพราะออกกำลังกายด้วย
เออ เออ
ใช่แต่ว่าก็พยายามดูแลผิวหน้าให้ดีสุด
แล้วถ้าขั้นแบบศัลยกรรมอย่างเงี้ยพี่เกดคิดว่าเราใกล้ใกล้ถึงเวลาอย่างที่แบบต้องทำต้องดึง
เราอยาก
Endotine หรืออะไรเงี้ย
ทำไมรู้จักอ่ะ
มันคืออะไรวะ
ไม่อ่านใน Google ไง
ขอโทษ
Google มันขึ้น
เคยได้ยินเขาเขาดึงอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออ Endotine Endotine
เอาพูดจริงนะยังไม่ถึงเวลา
เออ
ไม่ไม่ใช่คือรู้สึกว่ายังไม่ยังไม่อยากยังไม่อยากไม่รู้เจ็บไหมยังไม่ได้ศึกษาแต่เคยได้ยินว่าคิดว่าสักวันหนึ่งในอนาคตถ้าถ้ายังต้องทำงานเบื้องหน้าอยู่แล้วยังอยากหล่ออยู่อะ
อืม อืม
ก็คงต้องทำ
เอออืม
เอาไว้ในอนาคตไว้ในอนาคต
คิดคิดว่าอีกกี่ปีคิดว่าแบบเราถึงจะแบบอ้าวต้องต้องใช้แล้วแหละต้องทำนะ
โหยผม โหยผมหล่อไปยาวๆเลยอ่ะมัน
โอ้
ใช่
น่าเกลียด
คือเรามั่นใจว่าทำมาครั้งนี้แล้วเราหล่อไปอีกปีเลยพี่เกดเออ
ไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นแต่คิดว่าอีกสักสองสามปีอ่ะค่อยว่ากัน
อ่า
เออ
ใช่ใช่
เออ
มีเพื่อนแซวยังหล่อขึ้นระดับไหนอะไรเงี้ยเป็นบอยกรอย่างอะไรเงี้ยเขามาแซวบ้างยัง
หน้าเด็ก
จริงๆเพื่อนแซวไม่มีผลนะเพราะผมรู้ว่าตัวเองระดับไหนอยู่
เอ
โอ้
โอ้ย
อ
ถ้าแรง ถ้า ranking ใน ranking ในกลุ่มนี่เราเราอยู่เบอร์เบอร์ไหนพี่เกต
ขอโทษขอโทษ ranking ในกลุ่มเหรอ
เออในกลุ่มน่ะ
เออ
โหยผม
เราอยู่เบอร์ไหน
เบอร์หนึ่งปะ
ผมผมไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นถ้าเบอร์หนึ่งมันเกินไป
เออ ไม่ไม่เรา
เบอร์หนึ่งเราให้ใครเบอร์หนึ่งเราให้ใคร
เออ
เจมจิไป
อ่าเบอร์สองล่ะ
โอ้ เบอร์สอง
วลินทร์ดิ
ตอนนี้
เบอร์สองต้องเป็น
อเล็กเขาดูมั่นๆ
อ่
อ่า
แต่
า
แต่เขาไม่น่าจะสู้ผมได้
เออ
ก็เบอร์สองอ่ะเราอ่ะ
เราเรายอมเป็นเบอร์สอง
เบอร์สองเป็นเบอร์สองแล้วกัน
เออ
เออ
เอาแล้วบอยกรเบอร์ไหนบอยกร
โหบอยกรช่วงนี้แบบว่าดูจะทำงานกลางคืนบ่อย
เออเออ
เออ
หมายถึงว่าไปดูแลร้านตัวเองบ่อยอาจจะมีความทรุดโทรมบ้าง
เออดูแลร้าน อืม เออ
บอยกรตอนนี้เอาไปอยู่ที่ห้า
อ๋อแสดงว่าทรุดโทรมเลย
โอ
เอ
โอ้ล้าง
้
อ
ท้ายเลยเหรอ
ขอโทษนะเพื่อน
เออ
เออ
อันดับบอยบอยกรหล่นไปเยอะเลยนะ
หล่นหล่นหล่นเดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอกันเดี๋ยวไปเจอกัน
อืม
ใช่
อ่ะเมื่อกี้
ประเด็นอะไรประเด็นเกาหลีเนี่ยเหรอ
ไล่ไปเรื่อยๆอ่ะ
เอาไปเรื่อยๆเอาไปเรื่อยๆเอาเอาสนุก
ไม่อ่ะเมื่อกี้ เจมส์จิ
ทำไมอ่ะอ๋อ
คุณพ่อสุดหล่อของเรา
ได้แล้ว
อืม
ใกล้คุณภรรยาใกล้คลอดแล้ว
ใจ
อ่าใช่
เออ
เตรียมเตรียมอะไรไว้ไงบ้าง
รับขวัญ
เฮ้ย
หลาน
ทอง
เขาบอกแล้ว
ยัง
แพงมากนะช่วงเนี้ย
ขวัญหลานจะ
ใจทองแพงมากพี่เกด
ไม่แต่เราแต่เรามันต้องคนคาดหวังเรื่องต้องเป็นทองอย่างหรือเปล่าพี่เกตแล้วขวัญหลาน
ก็คือเคยพูดไว้แล้วคือผมอ่ะเป็นคนไม่ผิดคำพูดอยู่แล้ว
เอ อ
เออ
แต่ว่าน้ำหนักเท่าไหร่คือเราขอไม่เปิดเผย
<laughs>
แต่ก็แต่ก็แต่ก็ตั้งใจจะไปให้น้องจริง
ก็ก็สักห้าบาท
อันนี้จากใจเลยตั้งใจจะไปให้น้องเลยถามว่าเพย์ที่ซื้อเครื่องเพย์ห้าที่ซื้อให้อ่ะเป็นหมื่นๆอ่ะได้เล่นหรือ
อืม อืม
เอ
เปล่าถ้าไม่ได้เล่นเอา
เออ
อ
มานี่เดี๋ยวจะไปสมทบทุนแล้วเอาทองไปให้
เออ
เออ
อันเราเรา
เออ จริงๆ
เราถือเคล็ดไหมว่าแต่ต้องให้กี่บาทอะไรแบบนี้
อ๋อ
หลาน
ต่ำต่ำห้าเนาะ
เคสถือหรือไม่ถือเนี่ยอยู่ที่ราคาทองตอนนั้น
อ่า
ตอนนี้ก็บาทละเจ็ดหมื่นแล้วนะ
ซึ่งตอนนี้ก็เกือบเจ็ดหมื่น
เออ
ตอนนี้เกือบเจ็ดหมื่นแล้วนะเออ
เกือบเจ็ดหมื่นแล้วครับทุกคนก็คิดว่าเดี๋ยวซื้อให้น้องแน่ๆแหละแต่ไม่บอกหรอกว่าเท่าไหร่เดี๋ยวน้องก็บอกเอง
อืม
แล้วแล้วเจมส์จิได้ได้ request มาไหมว่าแบบว่าเอ้ยต้องรับประมาณนี้นะอะไรอย่างนี้
ผมคิดว่าใจเขาก็อยากจะ request อยู่นะ
อืม
เออ
แต่เขาคงไม่กล้า
อืม
อ๋อ
เออ
แต่เราเป็นลูกเจ้าของร้านทองไงมันก็ต้องต่ำต่ำห้าบาทเนาะพี่เกตเนาะ
เห็น มันจะเสียมากไม่ได้นะพี่เกด
หน่อยไม่ได้ไง
เงินผมไง
เออ หมายถึงถ้าเราต้องเราเออ
คือเราต้องลงทุนให้น้องไง
อ๋
เออ
เออแต่ว่าแต่ว่าก็นั่นแหละฮะด้วยความที่แบบทองแพงด้วยช่วงนี้เนาะถ้าเกิดแบบทองแบบถูกๆหน่อยเจมอาจจะได้ห้าบาทสิบบาท
อ อ่า
นี
ตอน่นี้ก็ลดเหลือกี่บาท
ไม่บอกไม่บอก
แต่จริงๆจริงๆพี่เกฟมีเตรียมซื้อไว้แล้วตั้งแต่ต้นปีตอนที่ราคามัน
เห็น
คือผมก็รู้สึกเสียดายนะน่าจะซื้อไว้ตั้งแต่ตอนนั้น
ไม่สูง
อืม
เออ
เออตอนนี้ขึ้น
ไม่มีซื้อไว้เลยเหรอครับตอนตอนที่แบบว่า
มีอยู่บ้างครับมีอยู่บ้างแต่อันนั้นตั้งใจตั้งใจเก็บไว้ส่วนตัว
เออเราเห็นโพสต์เจมส์จิที่โพสต์ถึงคุณภรรยาและคุณลูกล่าสุดเราเราได้อ่านไหมซึ้งไหม
ว่าไงอ่ะไอ้
ที่เขาบอกว่าตื่นเต้นมากเลยกับบทบาทนี้
ที่
อืม
อะไรอย่างเงี้ยละเอียดมาก
อ๋อ ซึ้งครับคือคือเอาจริงๆส่วนตัวเจมอ่ะเป็นคนมี detail เรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
จ้ะ
ผมไม่รู้ว่าคนอื่นรู้ไหมแต่ว่าหลายๆอย่างที่เขาโพสต์ออกมาหรือว่าชีวิตของเจมในตอนนี้อ่ะเริ่มเริ่มแบบว่า มีความเป็นส่วนตัวที่ให้คนเห็นมากขึ้นอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าน้องเป็นคนแบบเป็นคนมี detail ที่ละเอียดแบบนี้อยู่แล้วก็จริงๆก็รู้อยู่ว่าเขาเป็นคนยังไงเนาะก็แบบรู้สึกไงดีเราเรารู้สึกว่าแบบลุ้นไปกับเขา
อืม
รู้สึกแบบมีความสุขไปกับเขาแล้วก็แบบตื่นเต้นไปกับเขาว่าแบบโหน้องกูที่กูเคยพาขึ้นรถไปกองละคร
อืม
วันนี้เป็นคุณพ่อแล้วอะไรเงี้ย
อืมได้ดีเพราะตัวเขาเองเลยเนาะ
ก็ตื่นเต้นดีใจไปกับเขาด้วยใช่ใช่
อืม
เห็นเห็นการเติบโตเห็นการเปลี่ยนแปลงของเขาว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้น ใช่ใช่
อืม
คาตาเลยครับ
ขาตั้ง
ครับ <laughs>
ก็คือแบบเห็นมาตั้งแต่แบบเออ
ตั้งแต่เริ่ม
ผมไปกองด้วยนะครับอะไรอย่างเงี้ยเออใช่ใช่
เออ ในขณะที่พี่
ยังอยู่ที่เรา
ลันลาอยู่
ละลายอยู่
<laughs> โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่เกด
ทองแพงนะซื้อไว้
นี่